สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับที่ดินบ้านสวนวิวเขานะครับสไตล์โคกหนองนานะครับก็เป็นที่ดิน ขนาดหนึ่งไร่นะครับวันนี้นะครับก็อัปเดตพื้นที่ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ที่ดินนะครับอยู่ที่บ้านพริกบ้านนานะครับจังหวัดนครนายกนะครับวันนี้ก็ลงไฟฟ้านะครับ นี่นะครับแล้วก็วิวเขาใหญ่นะครับสวยๆตรงนี้นะครับ ก็แบ่งแปลงขนาดพื้นที่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่สี่ร้อยตารางวานะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อตารางวานะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อผ่านทีมขายสามารถแลนด์แปดแปดแปดได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อที่คุณสามารถโดยตรงนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์นะครับ นะครับที่ดินบ้านสวนสไตล์โคกหนองนานะครับ ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนานะครับจังหวัดนครนายกนะครับแปลงขนาดพื้นที่หนึ่งไร่นะครับด่วนๆนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมถนนพร้อมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ